อันทานศีลภาวนาทำไว้เถิด ตายแล้วเกิดชาติไหนๆไม่หมองสี รูปจะสวยรวยทรัพย์ปัญญามี อีกชีวีมีสุขทุกคืนวัน ขอเจริญพรญาติโยมพ่อแม่ออกสุขสุขคน ที่มาทำบุญในวันศีลในวันพระวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นมื้อสำคัญของเราชาวพุทธ พอถึงวันศีลวันพระก็พากันลงวัดลงวาตักบาตรจังหัน ไหว้พระรับศีลฟังเทศน์ฟังธรรมตามกาลอันสมควร เป็นการเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีเพิ่มพูนคุณงามความดีให้กับตัวเราเอง วันพระนี้ก็เป็นวันพระที่สองหลังจากปีใหม่มานะวันเวลาก็ผ่านไป อย่างรวดเร็ว ชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนแปลงไปสังขารร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปอายุก็เพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราผู้ใดบ่มี คุณงามความดี ประดับชีวิตนี่เพิ่นเรียกว่าโมฆะบุรุษ โมฆะบุรุษ คำว่าบุรุษบ่ได้แปลว่าผู้ชายอย่างเดียวยังแปลว่าคน คนที่เปล่าๆนะคนที่เปล่าๆนะธรรมดาภาชนะ ภาชนะบ่ได้ใส่ข้าวใส่ของมันก็ว่าง มันก็ว่างบ่มีอิหยัง ว่ากันมันก็ ถือไปใส่มาใส่ก็เรียกว่าสิกินข้าวกินน้ำก็บ่มีที่สิกินเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ไว้ แต่ว่าถ้าคนถ้าภาชนะที่เราใส่ของไว้ใส่อาหารการอยู่การกิน เราก็สิได้อยู่ได้กินยามเราหิวมานะคนเราก็คือกัน ถ้าคนเรามันสร้างสมบุญกุศลคุณงามความดีประดับชีวิตไปเรื่อยๆเพิ่มเติมไปเรื่อยๆคือกันกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายมามาเห็นมาทำไว้นี่ เฮาก็สิรู้สึกว่าเฮามีคุณมีค่าขึ้นมาเออเฮายังได้ทานเฮาก็จะได้ทานเฮาก็จะ ทานเฮาก็ได้บำเพ็ญอ่าเฮาก็ได้เฮ็ดศีลก็ได้รักษา อ่าภาวนาก็ได้ปฏิบัติเฮาก็สิได้ระลึกถึง ระลึกถึงยามใดก็ได้ทุกยามนั่นแหละ ถ้าระลึกถึงได้ทุกยามก่อนหลับก่อนนอนก่อนหลับก่อนนอน ไหว้พระแล้วก็นั่งสงบระลึกถึงตลอดทั้งวันนี่เฮาเห็นอีหยังแน่ที่เป็นประโยชน์โอ้ได้ไปวัดได้ไปใส่บาตรได้ไปฟังพระสวดสวดมนต์สวดพุทธชัยมงคลคาถา อ่าได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อเพิ่นเว้าธรรมะสู่ฟัง เพิ่นบอกให้ฟังเรื่องหยังน้อเฮาก็ระลึกถึงเฮาสิเอามาใช้ในชีวิตของเฮาได้จังใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง นะเฮาก็ทบทวนอยู่สิทุกมื้อทุกมื้อ เพราะว่า ชีวิตของคนเฮานี่สิขาดสิขาดธรรมะบ่ได้นะคือกันกับน้ำอ่าน้ำกับปลาปลามันอาศัยอยู่กับน้ำนะเสียมาอยู่เทิงบกบ่ได้เด้ชีวิตของคนเฮาก็คือกันต้องมีธรรมะประจำจิตประจำใจใส่ตลอดอ่าลางเทื่อเฮาคือคนมีธรรมะนี่บ่แม่นจำเป็นว่าว่าสิต้องมานุ่งขาวห่มขาวมานอนอยู่วัดบ่แม่นดอกอ่าคนมีธรรมะนี่คือยามยามเฮาอ่ายามจิตใจเฮาอ่าคิดในทางบ่ดีหรือว่ามีคนมาชวนเฮาไปในทางที่บ่ดีอ่าไปไปไปเบิ่งอันสระน้องนั่นดูของยายนั่นมันคือบ่มาเบิ่งอยู่เทื่อเฮาไปงมเบิ่งดูเนี่ยโอ้ยบ่ได้ดอกของผู้อื่นน่ะใจทางในมันก็สิคิดขึ้นมาทันทีเลยนะมันสิคอยเตือนขึ้นมาเรียกว่าสำนึกดีสำนึกดีเกิดขึ้นมาเตือนมาเตือนเฮาไว้เนี่ยคือคนมีธรรมะสิรู้สึกจังซี่สิรู้สึกรับผิดชอบชั่วชั่วดีขึ้นมาฮู้รับผิดชอบชั่วดีฮู้ชั่วฮู้ดีนะอันใดแนวบ่ดีหมู่ชวนไปก็สิอ่าเฮาได้เฮาได้ฝึกฝนอบรมจิตใจมาเรื่อยๆธรรมะเฮาก็สิเกิดว่าโอ้บ่แม่นตัวนี้นะสิไปพาไปลักไปอ่าเอาเขาเอาของเพิ่นบ่แม่นตัวนี้นะเฮาก็สิรู้สึกได้นะหรือเฮายามเฮาสูนขึ้นมาบัดนี้เฮามาสูนมาสูนให้ผู้ใดก็แล้วแต่ละนะเป็นประจำคือสูนให้คนในครอบครัวเนี่ยเนาะแม่ยายเนาะสูนให้ลูกให้หลานนี่ล่ะในครอบในครัวเป็นหยังไงสูนอ่าช่วงนี้ปิดโรงเรียนก็นอนตื่นสายไปยามใดมันสิตื่นจักเทื่อเนี่ยนอนเอาเฮือนบ่ได้นอนเอาหยังนี่ อ่าบ่ตื่นเร็วคือเน้นน้อยเน้นน้อยอยู่นี่ตื่นเร็วแม่ยายอ่าเปิดประตูกว้างข้างเนี่ยเปิดตื่นโลดอ่าบ่ตื่นก็สิเอาน้ำมนต์ไปพรมให้เพิ่นเพิ่นก็สิตื่นขึ้นมาทันทีเลยแม่ยายก็ลองใส่วิธีเอาเดี๋ยวยายสิพรมน้ำมนต์ให้ได้เนี่ยเนี่ยอ่ามันก็สิตื่นเร็วอ่าตื่นขึ้นมาเร็วเนี่ยเรียกว่าเฮาก็อารมณ์บ่ดีกับคนอยู่ในบ้านของเฮานั่นแหละยามอารมณ์บ่ดีขึ้นมานี่สติมันก็สิฮู้ทันนะฮู้ทันขึ้นมานะคนมีธรรมะก็สิฮู้ทันอ๋อสิไปให้ลูกให้หลานก็บ่ได้สิเว้าให้เว้าด่าเว้าจมก็บ่ได้เว้าดูๆนี่บ่ได้ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่อ่าลูกหลานสิบอกว่ายายด่าโลดแม่ด่าเพิ่นด่าจังได๋เพิ่นด่าถามเพิ่นด่าจังได๋ยายหรือแม่ด่าเพิ่นเว้าดูว่าซั่นอ่าเพิ่นเว้าดูเว้าอยู่หั่นล่ะลำดีลำไรอยู่หั่นซั่นนี่คือด่าของเด็กน้อยนะคือลูกคือหลานของเฮาจริงๆถ้าเป็นคำด่าก็ต้องเป็นคำที่บ่ดีนะคำที่บ่ดีคำหยาบนะด่าเปรียบเทียบเปรียบเปยจังซั่นจังซี่นะเป็นสัตว์สาวาสิ่งอิหยังต่างๆเนี่ยปล่อยงัวปล่อยควายไปเนี่ยคือด่าเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคนคนมีธรรมะเฮาได้ยินได้ฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆมันคอยสะสมอยู่ในจิตในในจิตในใจของเฮาอ่าอยู่เรื่อยๆมันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้เอามาใช้อยู่เรื่อยประยุกต์ใช้ในชีวิต ยามเฮาขี้คร้านก็สิสติก็สิเตือนขึ้นให้เฮาขยันอ่ายามเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามันเมื่อยมันล้าก็สิรู้สึกว่ามันต้องมีความอดทนต้องต่อสู้นะต้องต่อสู้กับชีวิตนะเพื่อชีวิตให้เฮามันรอดปลอดภัยไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นไป แต่จังใดก็แล้วแต่เรื่องกับความคิดของเฮานี่ คนเฮานี่เป็นทุกข์ย้อนความคิดแม่ยาย พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ว่าอย่าคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วด้วยอาลัยนะอย่าคิดถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงด้วยความไม่เข้าใจ นะคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ด้วยอาลัยอาลัยอาวรณ์โอ้ยสมัย พ่อใหญ่อยู่พุ่นน่ะเพิ่นดูเพิ่นขยันเพิ่นไป หาอยู่หากินมาเพิ่นบ่อยู่แล้วโอ้ยบ่ได้กินน้ำเพิ่นนะจมคิดถึงคิดขึ้นมาก็น้ำตาไหลย้อยๆคิดฮอดพ่อใหญ่เพิ่นตายไปหลายปีแล้ว อ่าถ้าผู้ใดแต่งงานใหม่ๆก็คิดอ่าแต่งมาแล้ว สองสาม ปีสามปีโอ้ยคิดฮอดแฟนเก่าแต่กี้เนี่ยถ้าได้กับผู้นั้นก็สิดีกว่านี้เนาะนะ อ่าคิดด้วยความอาลัยอาวรณ์หรือคิด ในเรื่องที่บ่ดีบัดนี้ในเรื่องที่บ่ดีอ่าผู้นั้นมาให้เฮามาว่าให้เฮามาผิดต่อเฮามาลักของเฮาเนี่ยเฮาก็สิเครียดแค้นให้เขาน่ะนี่เพิ่นว่าคิดคิดถึงเรื่องอดีตนะคิดถึงเรื่องอดีต มันก็บ่ดีด้วยความอาลัยด้วยความไม่ชอบใจ ถ้าเฮาคิดด้วยสติด้วยปัญญาดีๆคิดถึงอดีตก็คิดถึงด้วยปัญญา ชีวิตที่ผ่านมาของเฮาเนี่ยชีวิตที่ผ่านมาปีที่แล้วอ่าปีที่แล้วเนี่ยเฮาเฮ็ดผิดพลาดอีหยังมาแน่นะเฮาเฮ็ดผิดพลาดอีหยังมาแน่เฮาก็ระลึกถึงสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปเฮาต่อไปในปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเฮาสิบ่เฮ็ดอีกเฮาสิพยายามทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเฮากับครอบครัวของเฮาเนี่ยเฮาก็คิดถึงคิดจังซี่เนี่ยเรียกว่าคิดแบบมีปัญญาหรือคิดคือในเรื่องอนาคตอ่า ถ้าเฮาคิดด้วยด้วยความบ่ฮู้อนาคตข้างหน้าอนาคตคือยังบ่ฮอดมันยังบ่ถึง เออถ้าเพิ่นได้ยินเพิ่นบอกว่าโลกสิแตกเฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่ได้ล่ะเฮาสิอยู่ได้ล่ะเนี่ย โลกสิแตกเฮ็ดจั่งใดเราเนี่ยอ่า จริงๆโลกของเฮาเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปมันต้องแตกแน่นอนแหละแม่ยายแต่ว่ามันบ่แตกมื้ออื่นดอกอ่าเฮาอยู่จนอ่าตายมันก็บ่มันก็บ่แตกแต่ว่ามันสิแตกอยู่จักยามใดเท่านั้นเฮาเกิดอีกเกิดอีกตายเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายนี่บ่รู้จักภพจักชาติ มันก็บ่แตกนะเฮาก็ยังยังสิเห็นของความเปลี่ยนแปลงของมันอยู่เพราะว่ามันเป็นสิ่งอนิจจังไม่จีรังยั่งยืนก็เปลี่ยนแปลงไปคือชีวิตของเฮานั่นแหละ เพราะนั้นคิดถึงอดีตก็แล้วแต่อย่าคิดถึงด้วยความอาลัยอาวรณ์เฮาสิเป็นทุกข์คิดถึงข้างหน้าก็คือกันเฮาอย่าคิดถึงด้วยความบ่ฮู้นะถ้าคิดถึงด้วยความบ่ฮู้คือบ่มีสติบ่มีปัญญา เฮาก็สิมีความทุกข์หรือเฮาไปหาหมอที่หมอบอกว่าเจ้าเป็นโรคมะเร็งเด้อยายเด้ออีกสามเดือนเจ้าสิตายวันก็สิมานอนหาความตาย เฮาก็ต้องรักษารักษามันสุดๆเลยนะเฝ้ารักษาเฝ้าหาอยู่หายากินกินข้าวกินน้ำไว้นะมันก็สิบ่ตายนะหรือเขาบอกว่าโอ้อันโควิดกำลังระบาดหนักเด้อนี่เจ้าอย่าไปสิใดเด้ออยู่แต่ในเฮือนบ่ได้ไปไสนำหมู่จ้าเทื่อว่านี่เฮาย่านไปข้างหน้าแล้ว เพราะนั้นเฮาอย่าคิดถึงข้างหน้าอย่าคิดถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึงด้วยความไม่รู้ไม่รู้เท่าไม่รู้ทันเฮาต้องวางแผนไว้ ถ้าคิดถึงว่าเออเนี่ยข้างหน้านี่เกิดอ่าเฮาเฮาสิเจ็บไข้ได้ป่วยข้างหน้าถ้ารักษาบ่หายสิตายเฮาสิเฮ็ดจังไดก็วางแผนไว้สิเฮ็ดบุญอีหยังแหน่จังใดแหน่วางแผนไว้ วางแผนชีวิตไว้ข้างหน้า อันนี้เรียกว่าคิดด้วยสติด้วยปัญญานะคือกันกับมอมนี่มันมาบวชที่นั่นเพิ่นก็วางแผนไว้เออหลวงพ่อผมสึกไปนี่ผมสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเพิ่นวางแผนไว้ นะเพิ่นวางแผนไว้ไว้ข้างหน้าคิดด้วยปัญญาเราก็จะไม่เป็นทุกข์ถ้าคิดด้วยความไม่รู้ปัญหามันก็จะเกิดเพราะนั้นก็ขอฝากให้ญาติให้โยมทั้งหลายว่าสิคิดอีหยังก็แล้วแต่คิดถึงอดีตอย่าคิดด้วยความอาลัยอาวรณ์ คิดถึงอนาคตก็อย่าคิดถึงด้วยความบ่ฮู้ สิ่งที่สำคัญก็คิดถึงปัจจุบันว่าทำปัจจุบันให้ดีนี่แหละเพราะว่าอดีตกับปัจจุบันนี่มันห่างกันแค่เสี้ยววินาทีเดียว นะถ้าเราเห็นปัจจุบันดีนะที่ผ่านไปเป็นอดีตก็สิเป็นอดีตที่ดีที่งดงามสำหรับเราถ้ากลายเป็นอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามันยังบ่ฮอดบ่ถึงเราก็อย่าไปกังวลเราก็เฮ็ดปัจจุบันของเราให้ดีทำวันนี้ให้ดีทำวินาทีนี้ให้ดีให้ได้บุญได้หลายนะก็สิกลายเป็นกองบุญสำหรับเฮาตลอดไปนะขออนุโมทนาบุญกับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนที่มาบำเพ็ญบุญในมื้อนี้ขออานุภาพบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจะมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต วันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนา เส สเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ มาวัฏันติอายุวันโน สุขังภาลังชยเสียทิทนังลาภังโสทิภา สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวา จะอายุจะเชวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต มินาอุทิเสนาจักขิปังสุลเพเจวตนุปัฏฐานาเชทนัง หินาธัมมายาวานิพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายทัชชะโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมินา ปันตุโนกาสังกตุจาวิริยสุเมพุทธาติปวารโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจัสสังโฆ มามังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา ปฏิสังขโยนิโสปิตตปตังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายฉันบิณฑบาตเนวทวายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามัทายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันตนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวาอิมัสสกายสัทธิติยา
แต่ให้เป็นไป
เพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปารติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายธัมมจริยานุกาหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวัญจะเวทนานาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตระจะเมภวิสติอนวัชตาจัพพสุวิหารโรชาติอันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษไม่ได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจักมีแก่เราดังนี้
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อ้วน
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา